กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ สอง เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มียี่สิบ รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท ถ้ารับ สอง องค์ สามร้อย บาทนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามหลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่นหนึ่งจ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ หลวงปู่สวงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ หลวงพ่อรุ่งจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อรุ่งรายการที่สี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า หลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าจ้ะ คูณพันล้านนะคะ ปีสามเจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หก หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ สามัคคีมีสุขนะคะ ด้านหลังเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขารายการที่เจ็ด เป็นสมเด็จพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระนางพญาจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบเป็นเข็มกลัดเสด็จพ่อรอห้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เข็มกลัดเสด็จพ่อรอห้าจ้ะ รายการที่สิบค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดเป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆขา สิบสอง หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งจ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานค่ะพี่ๆขา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ มีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆขา หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า หลวงพ่อฉุยจ้ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก เป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ขา หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ รุ่นปลดหนี้นะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระขุนแผนเนื้อชินค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสจ้ะ พระขุนแผนนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า หลวงปู่ดู่วัดสะแกจ้ะ หลังยันดวงค่ะพี่ขาหลวงปู่ดู่รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระลีลาขาควายจ้ะ ของหลวงปู่บุญนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจ้ะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา พระลีลาขาควายจ้ะ รายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้ค่ะพี่ๆขา สองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษสองรายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ พิเศษหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญพระหุรมานนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นประสบการณ์ค่ะพี่ๆขา น้องสุภาพูดถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าพูดไม่ถูกต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เหรียญพระหุรมานหลวงปู่ศิลาค่ะ รุ่นประสบการณ์ค่ะพี่ๆขารายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ มีต่อโค้ดตัวเลขสามแปดเจ็ดนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขา ห้าร้อยบาทจ้ะ พิเศษหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สองค่ะ รายการพิเศษสองหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ๆขา ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการพิเศษรายการที่สอง สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้งสะยี่สิบค่ะ ไม่ใช่สามสิบนะ ยี่สิบรายการค่ะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ